23:23 นาทีกลับมาติดตามรับชม NBT News ภาคดึกกันต่อนะครับ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้ว่าเบรกนี้เราจะมาติดตามเรื่องของกรณีที่มีนักท่องเที่ยวสาวชาวจีน คนหนึ่ง
ค่ะ
ที่เธอมาถ่ายคลิป
อืม
ก่อนตั้งแต่มีการจ้าง เขาบอกว่าเป็นตำรวจไทยให้ไปนำขบวนของเธอจะได้รับสิทธิพิเศษอะไรต่างๆ
ค่ะ
มากมาย
อืม
ซึ่งก็ได้รับการเผยแพร่กันออกไปแล้วนะครับ เวลานี้ก็มีการสั่งลงโทษแล้วนะครับ ทางกองบังคับการตำรวจจราจรหรือบกจร ตอนนี้ก็สั่งเด้ง10 ตำรวจเอกพร้อมกับตั้งกรรมการมาสอบข้อเท็จจริง ปมที่เป็นคลิปไวรัลขับรถนำขบวน ที่พาสาวจีนไปส่งที่โรงแรมที่พัก จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสื่อโซเชียลมีเดียในเวลานี้นะครับ ซึ่งก็มีรายงานข่าวแจ้งว่าทางพลตำรวจตรีสุวิชาจินดาคำผู้บังคับการตำรวจจราจรนั้นมีคำสั่งของกองบังคับการตำรวจจราจรที่ 26/2566 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงนะครับวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาตามที่ปรากฏเป็นคลิปวิดีโอของตำรวจไทยที่กำลังเป็นไวรัลในประเทศจีนในขณะนี้ กรณีที่หญิงสาวชาวจีนนั้นได้ทดสอบใช้บริการตำรวจไทย ว่าใช้เงินซื้อได้ทุกอย่างตามคำร่ำลือจริงหรือไม่ ซึ่งทุกคนก็คงจะผ่านหูผ่านตาสำหรับคลิปนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอที่เห็นนี้ มีตำรวจไทยเข้าไปอำนวยความสะดวกให้ตั้งแต่ถึงประตูเครื่องบินนะครับ จากนั้นก็เดินนำทางผู้หญิงคนนี้มานะครับ ยกกระเป๋าให้มีการเปิดช่องทางพิเศษ ให้สำหรับตม.ให้ด้วย เปิดประตูรถให้ รวมทั้งมีบริการขับรถนำขบวน พร้อมกับเปิดไฟสัญญาณวับวาบและก็เสียงไซเรน ซึ่งหญิงสาวชาวจีนนั้นอ้างว่ามีราคาค่าบริการรถจักรยานยนต์จำนวน 6,000 บาท คือก่อนหน้านั้นก่อนเธอขึ้นรถ เธอให้ทิปไปด้วย 200 บาทนะครับ อันนี้เป็นช็อตที่หลายคนน่าจะเห็นไปด้วย และก็รถเก๋งอีกจำนวน 7,000 บาท ซึ่งได้มีข้าราชการตำรวจสังกัดกองบังคับการตำรวจจราจร ปรากฏอยู่ในคลิปนี้ 2 นายด้วยกันนะครับ ก็คือ 10 ตำรวจเอกธนกร และก็ 10 ตำรวจเอกธนวัฒน์ โดยมีพฤติการและก็ลักษณะการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อกฎหมาย กฎระเบียบราชการ และก็คำสั่งของผู้บังคับบัญชา ก็เลยได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนเรื่องนี้นะครับ โดยได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกสุกิจอรุณฤกษ์ถวิลรองผู้บังคับการตำรวจจราจรเป็นประธานในคณะกรรมการในการที่จะตรวจสอบในครั้งนี้ครับ
ทั้งนี้ค่ะให้คณะกรรมการสืบสวนดำเนินการสืบสวนพิจารณาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกตร.ว่าด้วยการสืบสวนข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จแล้วเสนอสำนวนการสืบสวนมาเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป ถ้าคณะกรรมการสืบสวนเห็นว่ากรณีมีมูลว่าผู้ถูกกล่าวหากระทำผิดวินัยในเรื่องอื่น นอกจากที่ระบุไว้ในคำสั่งนี้ หรือกรณีที่การสืบสวนพาดพิงไปถึงข้าราชการตำรวจผู้อื่น และคณะกรรมการสืบสวนพิจารณาในเบื้องต้นแล้วเห็นว่าข้าราชการตำรวจผู้นั้นมีส่วนร่วมหรือมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำเรื่องที่สืบสวนนั้นอยู่ด้วย ให้ประธานกรรมการรายงานมาโดยเร็วค่ะ
นอกจากนี้ยังมีรายงานข่าวแจ้งเข้ามาอีกด้วยนะครับว่าทางพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการสั่งการให้พลตำรวจตรีสุวิชามีคำสั่งของกองบังคับการตำรวจจราจรเรื่องให้ข้าราชการตำรวจปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจจราจรกองบังคับการตำรวจจราจรหรือสปกจรนะครับโดยให้10ตำรวจเอกธนวัฒน์ปฏิบัติหน้าที่ประจำสปกจรตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับส่วน10ตำรวจเอกธนกรนั้นมีหนังสือให้ไปช่วยราชการนอกหน่วยต้นสังกัดจึงอยู่ในระหว่างประสานข้อมูลการตรวจสอบหน่วยงานที่ไปช่วยราชการอยู่ในเวลานี้เพื่อที่จะดำเนินการเรียกตัวกลับมาสอบสวนในกรณีดังกล่าวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคำสั่งเด้ง2นายตำรวจยศสูงด้วยนะคะ10ตำรวจเอกด้วยนะฮะ ก็ที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในครั้งนี้ก็ต้องไปดูรายละเอียดอีกครั้งเพราะว่าที่นำเสนอไปเมื่อวานจะมีกลุ่มบุคคล5ประเภทเท่านั้น
ค่ะ
ที่จะต้องได้รับการอำนวยความสะดวกในลักษณะนี้นะครับซึ่งก็นักท่องเที่ยวสาวชาวจีนคนนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ใน 5 กลุ่มบุคคลนั้นอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง